บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนได้จัดงาน KM Week 2014 ขึ้น ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าว โดยมีนายเสมอใจสุขสุเมฆรองปลัดกระทรวงพลังงาน เป็นประธานในพิธีเปิดงานร่วมกับนายเทวินวงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ปตท.สผ.และนายอัษฎากรลิ้มปิติ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานกลยุทธ์และพัฒนาธุรกิจบมจ.ปตท.สผ. KM Week 2014 จัดขึ้นเป็นปีที่ 18 เป็นการแสดงผลงานทางด้าน Innovation โดยบุคลากรของปตท.สผ.เพื่อส่งเสริมการศึกษาหาความรู้วิจัยแบ่งปันข้อมูลทางด้านอุตสาหกรรมพลังงาน โดยเฉพาะเรื่องสำรวจและผลิตปิโตรเลียม และเป็นการกระตุ้นแนวความคิดเรื่องเทคโนโลยีผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆภายในองค์กร เพื่อแข่งขันระดับสากลต่อไป ซึ่งปีนี้มีผู้นำเสนอผลงานเข้ามาถึง 85 ผลงาน ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นใหม่และสามารถใช้ได้จริง